สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong และนี่เป็นช่องที่ให้สาระความรู้ ให้ปัญญา ให้วิธีคิด วิธีวิเคราะห์ ที่มีชื่อว่า Loy Academy วันนี้ก็จะมาพูดถึงการคำนวณขนาดพญาวานร ที่เป็นข่าวเกลียวกราวกันในขณะนี้ ว่าเราจะมีหลักการทางคณิตศาสตร์ เลขาคณิต อะไรยังไงที่จะประมาณการขนาดของพญาวานรตัวนี้ได้ โดยที่ผมไม่ได้ไปลงพื้นที่ส่องกล้องหรือวัดระยะทางจริง ทุกอย่างมาจากการหาข้อมูลและภาพจากอินเทอร์เน็ตล้วนๆ ก่อนที่จะไปถึงการคำนวณนั้นผมต้องแจ้งข่าวร้ายที่ไม่คาดคิดว่าจะมีการโจมตี Facebook Account ของผม โดยขบวนการลักษณะของ I.O. คือถ้าเกิดมีคนกล่าวหา Account ใด Account หนึ่งเป็นจำนวนหลายครั้งติดต่อกัน Facebook เขาก็เข้าใจว่า Account นั้นทำผิด Account นั้นให้ข้อมูลให้ข่าวที่เป็นเท็จ โดยที่เขาไม่ได้ลงรายละเอียดหรอกครับ อย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ว่า AI นั้นในปัจจุบันสติปัญญาเท่ากับแมลงสาบ มันไม่ได้ฉลาดอะไรมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนรุมกล่าวหา มันก็จะเชื่อกระบวนการนี้เกิดขึ้นประมาณ 4 เดือนที่แล้ว แล้วก็ข้อความของผมในทุกกลุ่มที่ผมโพสต์เพื่อให้ความรู้ถูกลบทิ้งหมด นั่นก็รวมถึงวิดีโอที่ผมสอนผ่าน Facebook ไม่ใช่ YouTube นะครับ ก็ถูกลบทิ้งด้วย โปรแกรมที่ผมเขียนเพื่อให้เป็นวิทยาทาน ให้ดูโค้ด ศึกษาโค้ด ซึ่งมีหลายสิบโปรแกรม รวมถึงโปรแกรมทางดาราศาสตร์ คณิตศาสตร์ ปฏิทิน ไทย อิสลาม จีน ปฏิทินของรัชกาลที่ 4 การคำนวณมุมของประติมากรรมแสงที่แสดงพระพักตร์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทั้งหมดถูกลบทิ้ง เพราะว่า Account ที่ใช้โพสต์นั้นถูกลบทิ้ง มันก็เลยลบทิ้งหมดเลย และนี่ยังไม่รวมถึงรูปครอบครัวนะที่โพสต์ให้ญาติๆเพื่อนๆให้ได้ชมก็ถูกลบทิ้งด้วย และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเพจที่ให้แต่สาระความรู้อย่าง Loy Academy ก็ถูกลบทิ้งด้วย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำไปเพื่ออะไร ทำให้นักเรียนนักศึกษาหรือคนที่เขาอยากจะเรียนรู้เดือดร้อนไปด้วย อย่างไรก็ตาม ผมก็จะพยายามทยอยเอาขึ้นให้ตามโอกาสต่างๆนะผมก็ต้องไปจดเข้าใหม่ และนี่คือเข้าใหม่ที่ผมจดนะมันก็เพิ่มตัว P เข้ามาต่อท้ายสำหรับ Facebook แล้วก็สำหรับ Loy Academy ก็เติมศูนย์ลงไปที่ท้าย ส่วน YouTube ที่เห็นในขณะนี้ไม่กระทบนะเหมือนเดิมครับ ส่วน Twitter ของผม ผมไม่ค่อยได้โพสต์อะไรมาก แต่ถ้าเกิดผมโพสต์เนี่ยแสดงว่าเป็นเรื่องสำคัญ ก็สามารถติดตามได้ และถ้าอยากให้กำลังใจกัน ก็ช่วยมาเป็นเพื่อน ช่วยมาติดตามกันเยอะๆ และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่โพสต์ลงใน Facebook ว่ายอดวิวใน YouTube ขึ้นถึง 4 ล้านวิว ถ้ามีคนติดตามมากเหมือนใน YouTube ไอการที่จะลบนั้นมันก็ยากขึ้น ทั้ง Account ส่วนตัวมากดแอดเป็นเพื่อนติดตาม แล้วก็ในส่วนของเพจ Loy Academy ก็อย่าลืมกดติดตาม อันดับแรกก่อนที่เราจะคำนวณเนี่ย เราจะต้องดูซะก่อนว่า รูปที่เขาถ่ายมาลงในสื่อ มองมาจากมุมไหนของถนน และผมดูแล้วมองมาจากมุมนี้ ตามที่เห็นในภาพ นี่เป็นภาพถ่ายใน Google Map และแน่นอนภาพถ่ายของ Google Map นั้น ยอดมันไม่ชัด เราก็ต้องซูมเข้าไป นี่ซูมอันที่ 1 และนี่ก็คือซูมที่ใกล้สุดของ Google Street Map ที่จะทำได้ เพื่อให้มันชัด ผมก็เอารูปถ่ายที่ออกสื่อมาทาบไว้เลย มันลงตรงนี้เป๊ะเลย ก็เห็นสิ่งที่เรียกว่าพญาวานรอยู่ที่ยอดของเขาหน่อดังรูป คำถามแรกที่เราต้องถามกับตัวเองก็คือ ภาพที่ได้ ภาพนี้ซึ่งมาจาก Google Street มีความกว้างเท่าไหร่ และหลักการก็ง่ายนิดเดียวก็คือ ลองส่ายกล้องตัวเนี้ยรอบตัวว่ามันจะต้องใช้กี่เฟรม และผมก็ทดลองแล้วนะ แล้วก็คำนวณพบว่ามันจะต้องใช้ 13.41 เฟรม เอามาต่อกัน จึงจะถ่ายได้ครบ 360 องศา เพราะฉะนั้น 1 เฟรมมันก็ต้องเอา 13.41 ไปหาร 360 ถูกไหมครับ ก็ได้ออกมาว่าเฟรมเนี้ยมีความกว้าง 26.85 องศา ต่อไปเราก็จะหาว่าฐานที่ลิงไปนั่งอยู่เนี่ย มันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของความกว้างของภาพ แล้วก็ได้ออกมาที่ 1.12% ของความกว้างของภาพ โดยที่ 1.12% ของ 26.85 องศานั้น มันก็คือ 0.30 องศา ไอ้ 0.30 องศา หรือ 18 ลิปดาเนี่ย มันใหญ่แค่ไหน ผมก็เอาขนาดของดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ยตลอดทั้งปีมาเทียบให้ดู คือดวงอาทิตย์เนี่ยมันไม่เท่ากันทั้งตลอดทั้งปีนะครับ ไอ้ช่วงที่เป็นเดือนมกราดวงอาทิตย์มันจะใหญ่ขึ้นนิดนึง เพราะว่าโลกมันอยู่ใกล้ ขณะที่เดือนกรกฎาโลกเราอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์นะก็จะเห็นดวงอาทิตย์เล็กลงไปนิดนึง นะเพราะว่าการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์นั้นมันเป็นรูปวงรีมันไม่ใช่วงกลม แต่นี่คือภาพของดวงอาทิตย์โดยเฉลี่ย นะเมื่อเทียบกับยอดนี้มันก็จะใหญ่ประมาณนี้นะดวงจันทร์ก็ขนาดพอๆกัน สเต็ปต่อไปก็คือหาระยะทางจากกล้องจนไปถึงลิง แต่เนื่องจากผมไม่ได้ลงพื้นที่ทำรังวัดเองผมอยู่ต่างประเทศผมก็ดูจาก Google Earth แล้วก็ระยะทางที่ได้นั้นมันเป็นระยะทางในแนวราบและทางในแนวดิ่งนั้นมันมีความคาดเคลื่อนสูงไม่สามารถเอามาใช้ได้ ระยะทางในแนวราบที่ประมาณได้ก็คือ139 เมตร อันที่2ก็ต้องประเมินจากมุมเงยของยอดนั้นจากรูปใน Google เช่นกันนะได้ 47.3 องศา ที่นี้ก็หาระยะทางในแนวลาดหรือในแนว slope ซึ่งเท่ากับ 139 หารด้วยโคไซน์ 47.3 องศา ก็จะได้ระยะทางระหว่างกล้องจนไปถึงตัวลิงเนี่ยได้ที่ประมาณ 205 เมตร พอเราได้ขนาดของมุมและก็ระยะทางแล้วเนี่ย เราก็สามารถหาขนาดของมันได้ และเนื่องจากมุมมันแคบมากๆ tangent หรือ sin function มันมีค่าประมาณเท่ากับมุมที่มีหน่วยเป็น radius เราก็จะใช้มุมที่มีหน่วยเป็น radius ได้ในกรณีนี้ ไม่ต้องไปใช้ตรีโกณมิติอะไร โดยการเอามุมซึ่งมีหน่วยเป็น องศาทำให้เป็น radius ซะก่อน โดยเอา 180 ไปหาร แล้วเอาพายไปคูณ เสร็จแล้วก็คูณด้วย 205 เมตร ซึ่งเป็นระยะทางระหว่างกล้องกับตัวลิง ผลที่ได้ก็คือระยะฐานเนี่ยมันแค่1เมตร7เซนติเมตรเท่านั้นเอง แค่107เซนติเมตรเท่านั้นเอง ทีนี้ผมก็เอาผู้ชายไทยความสูงเฉลี่ย 170เซนติเมตรไปยืนเทียบ จะได้เห็นชัดๆว่าลิงมันขนาดใหญ่แค่ไหน แล้วก็พบว่าลิงมันไม่ได้มีขนาดใหญ่เลย ไอการที่ภาพมันเบลอนั้นมันจะทำให้ดูใหญ่กว่าปกติด้วย ถึงจุดนี้เนี่ยมันจะต้องใช้วิจารณญาณนั่นแหละว่าภาพที่เบลอนั้นถ้าเกิดเป็นภาพที่ชัด ขนาดของลิงมันควรจะเป็นเท่าไหร่ และขนาดของลิงซึ่งวัดจากก้นจนถึงจมูกของมันเนี่ย ไอตัวที่ผมวางไว้เนี่ยมีขนาดครึ่งหนึ่งของฐาน คิดเป็น 53 เซนติเมตร และมันก็คือขนาดของลิงแสมเพศผู้ที่โตเต็มวัย ซึ่งมีขนาดเฉลี่ย 50-55 เซนติเมตรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ลิงตัวนี้มันคือลิงแสมเพศผู้ที่โตเต็มที่ที่พบเห็นทั่วไป มันไม่ได้ใหญ่ไปกว่าลิงปกติอะไรเลย และนี่ก็คือรูปที่ผมเอามาให้ดูชัดๆว่าลิงแสมตัวเนี้ยก็คือลิงที่มีขนาดเท่าลิงเพศผู้ที่โตเต็มวัย ขนาดจากก้นจนถึงจมูก 53 เซน ถ้ามันยืนซึ่งยืนแบบย่องๆเนี่ยนะครับก็จะประมาณสูง 76 เซนติเมตรเอามาเทียบกับชายไทยที่สูง 170 เซนเนี่ยหัวของมันก็ยังไม่ถึงหว่างขาด้วยซ้ำไอ้การที่รูปมันอยู่สูงทำให้คนรู้สึกว่ามันมีขนาดใหญ่ แต่ว่าเราจะเอาความรู้สึกมาสรุปไม่ได้ สิ่งที่สรุปได้ก็คือจะต้องใช้วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เข้ามาช่วย จึงจะรู้ว่ามันขนาดเท่าไหร่กันแน่ ถูกไหมครับ เอาละครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็เป็นความพยายามที่จะคำนวณจากข้อมูลที่มีอยู่ และแน่นอนมันต้องมีข้อผิดพลาดไม่มากก็น้อย เพราะว่าผมไม่ได้ลงพื้นที่จริง แล้วก็ไม่ได้ไปทำรางวัดจริง แต่ว่าถ้าคนที่มีข้อมูลที่ดีกว่านี้ ก็สามารถมาปรับตัวเลขแล้วก็คำนวณใหม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องขนาดเชิงมุมของภาพ ระยะทางจากกล้องไปถึงตัวลิง ก็เป็นไปได้ที่มีความคลาดเคลื่อน แต่ตามหลักฐานที่ผมได้รับและก็ปรากฏตามที่ค้นคว้า เชื่อว่านี่คือการประมาณที่ใกล้เคียงที่สุด เอาละครับ คลิปนี้ก็คงสั้นๆเท่านี้ แล้วก็อย่าลืมว่าผมมีคลิปที่เสริมสร้างปัญญาอีกมาก ที่ทำไปแล้วและกำลังจะทำ ในแต่ละคลิปที่ผมทำนั้น แม้ว่ามันจะสั้นแค่ 15 นาที แต่ว่ากว่าจะเตรียมแต่ละคลิปออกมาได้เนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 2 ชั่วโมง โดยเฉพาะคลิปที่เกี่ยวกับการคำนวณ มันจะต้องเช็คแล้วเช็คอีก หาข้อมูลต่างๆมากมาย รับรองได้ว่าทุกวินาทีที่คุณชมอยู่นั้นคุ้มค่า ไม่เสียเวลา และผมไม่พูดอะไรให้ยืดยาว ไม่วกวน ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ